ร้านโบ้ หมูสด เยื้องทางเข้าตลาดบ่อนไก่ จำหน่ายหมูสด ชิ้นส่วนหมูบด ทั้งปลีกและส่ง จัดโปรพิเศษ เริ่มวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้ เพียง 7 วันเท่านั้น สามชั้น 170 สันคอ 170 สันนอก 160 ปั้นสะโพก 150 เนื้อหัวไหล่ 140 เนื้อหมูสไลด์ 160 เนื้อเทินมัน และคอมัน 140 ซี่โครง 140 อย่าลืม แล้วพบกันที่ร้านโบ้ หมูสด เยื้องทางเข้าตลาดบ่อนไก่ เปิดตั้งแต่ตี 2 ถึง 9 โมงเช้า